อัดครับ อัตพลครับ ศรีชิษณุวรานนท์ครับ มีความพิการมาปีนี้ปีที่ สิบหก ได้แล้วครับ เกิดจากการถูกยิงเนาะ ทำให้ไขสันหลังขาดนะครับ ก็ทำให้ตั้งแต่ใต้หน้าอกลงมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือบังคับสั่งการได้ ตื่นกันประมาณสัก ตีห้าครึ่งหกโมง ก็อาบน้ำจากที่บ้านแต่งตัว จากนั้นเนี่ยก็ขับรถมารับ พี เอ ที่พักอยู่ที่ศูนย์ เหรอ ฮัลโหล เออ พี่ออกจากบ้านแล้วนะ โอเค
ผมปิยวัฒน์มหาพันธ์นะครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีครับ ประสบอุบัติเหตุจากเอ่อเมาแล้วขับ ตอนนั้นเรียนอยู่ม.ปลายจำได้ อายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด ตอนนั้น พิการมาตั้งแต่ปี สี่สี่ อ่ะพี่ ก็กำลังเรียนแล้วก็ประสบประสบอุบัติเหตุ แล้วก็กลายเป็นจะใช้ทายอยู่พักนึง แล้วก็เป็นเออเอออยู่พักนึง ก็กว่าจะได้กว่าจะนั่งรถวีลแชร์ได้ก็ใช้เวลา สองสาม ปีเหมือนกัน ณ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีครับ คือโดยตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระคนพิการ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการด้วย เป็นสองส่วนครับ หน้าที่ผมในแต่ละวันผมจะหนักไปทางเอกสารหนึ่ง เอกสารสองผมจะหนักไปทางประสานงาน เช่นประสานงานกับคนพิการ แล้วก็ผมจะไปลงพื้นที่ ลงพื้นที่หาคนพิการ แล้วก็งานฝึกทักษะ
เรียบร้อยแล้ว ขับรถมารับ พี เอ ที่พักอยู่ที่ศูนย์ นะครับ แล้วจากนั้นเราก็พา พี เอ มาเอารถตู้นี่แหละ ก็รถตู้เรากับศูนย์นี่มันไม่มีที่จอด ก็เลยต้องมาอาศัยที่จอดที่อื่น เปลี่ยนรถจากรถตัวเองมาขึ้นรถตู้ ไองานที่ผมทำอยู่เนี่ยผมทำอยู่ที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการพุทธมณฑล ศูนย์ของเราเนี่ยเกิดจากการรวมกลุ่มกันของเพื่อนๆคนพิการที่เราเคยผ่านกระบวนการ ไอ แอล มาเราเคยมีประสบการณ์จาก คนทำงาน ไอ แอล ลงไป empowerment เราขึ้นมานะครับ ก็เลยเกิดการรวมตัวกัน เรารวมตัวกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนาะ ไอ แอล มันเป็นชื่อย่อเนาะ แต่ถ้าชื่อจริงๆมันก็น่าจะเป็น Independent Living เนาะ เอ่อ ซึ่งมันแปลว่าคือการดำรงชีวิตอิสระนะครับ สำหรับผมแม่งเท่นะ คือคนพิการคนหนึ่งแม่งคิดตัดสินใจที่จะมีชีวิตของตัวเองได้เนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ฝ่าคนเราจะ มีความพิการเกิดขึ้นภายหลัง แล้วฝ่าจะกลับไปกำหนดวิถีชีวิตเองใหม่ได้ มันเท่ากับกลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ เหมือนว่าเรากำลังออกมาเป็นเด็กน้อยใหม่ๆแหละ เพราะว่าความพิการมันส่งผลกระทบรุนแรงทั้งร่างกายและจิตใจอ่ะ มันส่งผลทำให้เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จิตใจเราบอบช้ำจากความพิการมันเกิดขึ้น มันเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แนวคิดนี้เนี่ยพอเราเข้ามาสัมผัสแล้วแม่งเจ๋งว่ะสำหรับเรามันเท่ แล้วมันดูมัน มันได้ผลน่ะสำหรับเราแล้วเราคิดว่าสิ่งนี้แหละ ที่มันจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหมายถึงว่าก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเก่าอะ อ๋อนี่เหรอ อันนี้เขาเรียกว่า hand control ก็มีหน้าที่เป็นคันเร่งกับเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยว ก็วิธีขับก็ดึงเข้าหาตัวเป็นคันเร่ง ดันไปข้างหน้าก็เป็นเบรก ก็ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ไปยุ่งเยี่ยวเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์อะไร ก็แค่เป็นอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่ง อ๋อ อันนี้เราแวะเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราเมื่อกี้เอารถแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านบ้านบ้าน บ้านเพื่อนคนพิการเราคนหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวจะพาเขาไปโรงพยาบาล
วันนี้ไปทำอะไรที่โรงพยาบาล
ก็ตามหมอนัดหมอตรวจดูแผล เนาะเรื่องแผลกดทับ โซฮอลเก้าหนึ่งพันหนึ่ง
เอาสองเก้าเจ็ดเป็นหัวเชื้อสักสองร้อยไหม
โอ้ยไม่เอาอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากลองเครื่องมันเก่าแล้ว
เรื่องมันเก่ายิ่งดีดิ
เออเอานะโซฮอลเก้าหนึ่ง เติมเติมโซฮอล์เก้าหนึ่งให้ใช่ไหม
เก้าหนึ่งครับไม่ได้เติมเก้าเจ็ด
เอออย่าไปเติมเก้าเจ็ดใช่ไหม
พี่พี่ก็เติมเก้าเจ็ดไปเพียวๆแต่มันแพงไงนู้นเลยพี่ไม่ส่ง
ลิตรเท่าไหร่สี่สิบเอง
สี่เก้า
ตังค์ไม่มีขนาดนั้น
ใช่ก็ใส่ไปสองร้อยเหมือนพี่ใส่หัวเชื้อเบนซินแต่มันดีกว่า
น้ำมันมันก็ได้น้อยลง
ใช่น้ำมันน้อยลงนิดเดียวแต่รถวิ่งดีกว่าเดิม
มันไม่เห็น
ขนาดลูกค้าที่เติมดีเซลหนูยังให้ใส่พรีเมียมกับบีเจ็ดปนกันเลย
เฮ้ย <laughs> มันจะใช้ได้จริงเหรอ แล้วเดี๋ยวพอ พอพี่อาร์ตเข้าแบบเข้าห้องหมอตรวจอะนะ มึงก็ส่งข้อความมาบอกพี่ที ว่าเอ้ยตอนนี้พี่อาร์ตเข้าห้องตรวจแล้วอะไรเงี้ย พี่จะได้รู้เวลาได้แล้วก็ เวลาขากลับไปจะต้องรอพี่ก่อนแป๊บนึง เพราะฝ่าพี่จะตีรถมาอย่างนู่นมันก็น่าจะใช้เวลา แล้วก็ ถ้าเข้าไปในห้องกับเขาได้ก็เข้าไปด้วยเข้าไปฟังหน่อยเป็นยังไงเพราะว่าไม่รู้ว่าพ่อมาด้วยไหม ถ้าพ่อมาด้วยก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ต้องก็ไม่เป็นไรเราก็คอยดูช่วยพ่อเขา
อุ่น
เออแบบหม้อข้าวที่มันมี
คือจริงๆศูนย์เราเป็นหน่วยงานกลางครับ ที่จะให้ข้อมูลข่าวสารและประสานส่งต่อกับหน่วยงานราชการและก็คนคนพิการ ที่ชื่อศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการนี่คือเป็นศูนย์ที่จะทำให้คนพิการจุดประกายไฟในตัวคนพิการจุดประกายความสามารถในตัวคนพิการที่คนพิการบางคนยังไม่รู้ตัวตัวเองครับให้เขารู้ว่าคนพิการเราเป็นคนพิการเราไม่ใช่คนป่วย ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพของความสามารถของเขาในในแต่ละคน
ผมชื่อนายสุรชัยไตรโชคนะครับก็ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ประสบอุบัติเหตุช่วงอายุ สิบเก้า เข้า ยี่สิบ นะครับมอเตอร์ไซค์ประสานงานกับสิบล้อนะครับช่วงเลิกงานนะครับทำให้ตัวเราต้องพิการนะครับคอหักทับเส้นประสาทหมอตีเป็นอัมพาตทั้งชีวิต เราก็เครียดนะครับตอนแรกๆพอกลับมาอยู่บ้านพอรู้ว่าพิการแล้วเราก็ กลับมาอยู่บ้านใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็นภาระใคร ไม่อยากเป็นภาระใครแล้ว เสร็จมันไม่ตายไม่ตายเราก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ ชีวิตความพิการถ้าไม่เจอศูนย์นี้เลยนะครับศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการในจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ผมจะเป็นยังไง ก่อนหน้านั้นนะครับ ไม่เจอศูนย์นี้ผม นั่งอยู่หน้าบ้านตอนเย็นๆใช้ชีวิตเหมือนเดิมพี่ดื่มแอลกอฮอล์ครับดื่มเหล้าขาวเป๊กอะ นั่งขาวแล้วนอนนั่งมองพระจันทร์ ทุกวันที่ผ่านไปทุกวันที่ผ่านไปแต่ละปีแต่ละวันแต่ละเดือน เราไม่รู้อะไรเลย เรารู้แค่ว่าไม่มีใครสนใจเราเพราะเราพิการ จะซื้ออะไรขอตังค์ห้าบาท จะซื้ออะไรขอตังค์สิบบาทก็โดนบ่น เพราะตอนนั้นผมก็หลายอย่างนะเรื่องเบี้ยสิทธิ์คนพิการผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะผมพิการก็คือพิการ ทำให้เราท้อว่าโอ้โหขอเงินสิบบาทยี่สิบบาททุกวัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ ท้อแท้เหมือนเดิมครับ ท้อแท้เหมือนเดิม นอนนั่งหลังซอยตอนเย็นๆเป๊กเหล้าขาว วันละเป๊กเหมือนเดิม แล้วก็นอนเครียดทุกวัน ท้อแท้ชีวิตครับ
เรากำลังไปบ้านพี่อาร์ตครับ ก็พี่อาร์ตก็เป็นเพื่อนคนพิการ ที่ เขาเรียกว่าไงตอนนี้มีแผลกดทับ เนาะ ก็ตอนนี้อาจจะดีขึ้นบ้างเล็กน้อยแล้วเป็นแผลกดทับที่มีเขาเรียกก็เราก็จะไปพาเขาไปโรงพยาบาลกัน เออไม่เป็นไรหรอก ก็เดี๋ยวพี่ต้องจอดตรงนี้ไงแล้วเดี๋ยวพอเตรียมตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งสัญญาณบอกพี่ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปกลับลำก่อน อาร์ตเอาบัตรเอาอะไรมาป่ะ ไม่มีไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไร ถ้าไม่มีไม่เป็นไรแม่แล้วเดี๋ยวมีใครไปด้วยไหม อ๋อพ่อมาด้วยนะ พ่อจากบ้านพ่อไปนครชัยศรีโรงพยาบาลนี่กี่โลแปดโลป่ะ เนอะเดี๋ยวไม่ไม่เกินสิบอ่ะนะ พี่อาร์ตพี่อาร์ตนี่รู้จักอาร์ตมาหลายปีแล้วเนาะแต่ว่าช่วงสองปีเนอะที่แผลมีอาการหนักขึ้นอะไรเงี้ยก็ข้อจำกัดก็คือมันมันเข้าไม่ถึง ไปถึงว่าอะไรอ่ะเข้าไม่ถึงการรักษาเพราะว่าถ้าไม่มีรถไม่มีมันก็ออกมาไม่ได้อ่ะ หมอนัดเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าช่วงต้นๆตอนนั้นก็แบบสองอาทิตย์ครั้งสามอาทิตย์ครั้ง พอดีว่าเราประสานงานกับรพสตในพื้นที่ได้เขาก็จะมีหมออนามัยมาให้หมอรพสตมาทำแผลให้ที่บ้าน ทำให้ระยะเวลาที่เราจะต้องมาพบหมอเนี่ยมันน้อยลงไป เพราะแผลกดทับถ้ามันดูแลอย่างหมายถึงล้างแผลทำแผลสะอาด โอกาสมันก็ดีขึ้นได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ถึงโรงพยาบาลแล้วฮะ ก็โอเคเราก็ส่ง อาร์ตลงมาแล้วเนาะเมื่อกี้เวนเปเขาก็มารับไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็ไปรอ ให้เขาหาหมอ หาอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมารับอีกรอบ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ให้ให้พีเอนนท์น่ะให้น้องนนท์เขา ลงไปคอย ช่วยเหลือเนาะ พี เอ ก็คือผู้ช่วยใช่ไหม เนาะผู้ช่วยเขาก็จะช่วยตามความต้องการ เช่นว่าเออเผื่ออาร์ตเขาอยากกินน้ำอะไรเงี้ยนนท์ก็จะได้ ไปดูซื้อให้ได้อะไรเงี้ย
ชื่อภพเทวสิทธิ์ครับ ตอนนี้อายุ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็พิการมา ยี่สิบแปด ปี ก็นั่งวีลแชร์มาตลอดเวลานะครับ ก็ สาเหตุนะครับ เนื่องจากว่าของการคนเมาแล้วขับนะครับ สิ่งที่ทำอยู่นะครับ ก็จะเป็นงานหลักๆอยู่ ห้า ด้าน ด้านแรกคือประชาสัมพันธ์ เอ่อ ด้วยกับข้อมูลข่าวสารครับ การส่งต่อ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลใหม่ๆนะครับ กับสิทธิคนพิการต่างๆนะครับ อันที่สองเรื่องเกี่ยวกับให้คำปรึกษาจากเพื่อน คือคนพิการเนี่ยหลายคนเนี่ยจิตใจไม่ดีนะครับ เพราะว่าพอพิการปุ๊บเนี่ยก็มองตัวเองว่าไร้ค่าไม่มีคุณค่า เราก็ไปให้กำลังเรื่องของให้คำปรึกษาจากเพื่อน ต่อมาเรื่องการฝึกทักษะครับ อันนี้สำหรับเรื่องของคนที่ขาดความเชื่อมั่นไม่มั่นใจ ก็อยากจะต้องมีกระบวนการเรื่องของการก้าวข้ามนะครับ ในสิ่งที่ ไม่มีความเชื่อมั่นนะครับ ต่อมาเรื่องของการผู้ช่วยครับ กรณีที่พิการมากผู้ช่วยก็เป็นเรื่องสำคัญในการที่เราจะต้องเข้าไปช่วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าต่อให้บริการทั้งสี่ด้านเนี่ย ดีเท่าไหร่แล้วก็ครับ แต่ว่าการสิทธิ์พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้คุณภาพการให้บริการไม่ดีไปด้วย
การมีศูนย์อยู่ในชุมชนเนี่ยมัน มุมหนึ่งที่มันแฝงให้เห็นก็คือว่ามันสร้างการรับรู้ต่อชุมชนต่อสังคมนะว่าเอ๊ะมันยังมีกลุ่มคนพิการที่ ยังมีตัวตนอยู่ในสังคมนี้แหละมันน่าจะฉายมิติของการอยู่ร่วมกันให้มันเห็นภาพชัดในสังคมเพิ่มขึ้นว่าอ๋อจริงๆแล้วสังคมเรามันมีความหลากหลาย มันมีทั้งคนที่ไม่มีความพิการมีทั้งคนที่มีความพิการ มีทั้งคนที่มี ความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่มคนชาติพันธุ์อะไรเงี้ยนะผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นจุดเด่นหรือจุด สำคัญสำคัญเนาะกับการที่เรามี ศูนย์ของเราก่อตั้งอยู่ในชุมชน
พอวันหนึ่งนะครับที่ข้อเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะวันหนึ่งศูนย์การดำรงชีวิตคนพิการจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้ลงพื้นที่เราก็เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมอะไรเขาเชิญทั้งหัวหน้าพมจอะไรคนมาอะไรเงี้ยวิทยากรมาให้ความรู้ เรื่องของสิทธิคนพิการทำให้เรารู้เยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่องของเงินกู้เรื่องของบัตรคนพิการเรื่องของการต่อบัตรทำบัตรเรื่องของผู้ดูแล นะครับ ก็เลยเป็นแนวคิดของแนวคิดอิสระ เราไม่ต้องไปคิดเองเราเราไม่ท้อแล้วคราวนี้ แล้วทางศูนย์ก็ได้มาเอ้ยฝึกทักษะให้เรื่องของการขึ้นรถไฟฟ้าเองลงเตียงเอง อ่าขึ้นรถเก๋ง อ่าเองอะไรเงี้ยเข้าห้องน้ำเองได้อะไรเงี้ยมาฝึกทักษะให้เราจริงๆแนวคิดอิสระเนี่ยเราสามารถเลือกเองได้ เฮ้ยไม่ต้องไปอยู่กับใครแค่เราคิดได้เราอยากใส่เสื้อสีนี้ เราก็ใส่ เหมือนเราอยากมาเช่าบ้านอยู่เองอย่างเงี้ยเออเราทำได้ไหม เราก็ทำได้ แต่ถามว่าทำยังไง อ่าแนวคิดของผมนะ เราเหมือนนกตัวหนึ่งนะฮะที่บินแล้วอิสระ ที่ไม่ต้องให้เป็นภาระใคร เราสามารถอยู่เองได้ลองใช้ชีวิตเองได้หารายได้เองได้ ทำงานเองได้เป็นผู้นำได้เนี่ยความอิสระของผมคิดอย่างเงี้ยครับ
ผมอภิบูล บุญศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเอก อายุ สี่สิบห้า ปี ผมมีความพิการเป็นโรครูมาตอยด์ตั้งแต่ตอน ห้า ขวบนะครับ อาตอนเด็กๆก็พอเดินได้นะครับ แต่เมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมานี้ผมเริ่มเดินไม่ไหว หมดแรง ก็มีความจำเป็นต้องนั่งรถเข็นในการเคลื่อนเคลื่อนย้ายตัวนะครับผม ครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำงานที่ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระนะครับ ก็ ทำงานเกี่ยวกับการจัดบริการให้กับเพื่อนคนพิการในจังหวัดนนทบุรี นะครับ งานที่ทำก็คือมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เราเลือกพื้นที่เราจะทำงานของปีนั้นๆเลยนะครับ ว่า เราจะทำพื้นที่ไหนบ้างในปีนี้นะครับ แล้วเราก็ ประสานกับพื้นที่ที่เราจะทำ อย่างเช่นเราเลือกอบต.อบต.หนึ่งแล้วก็ประสานขอรายชื่อคนพิการกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไง อายุเท่าไหร่ หลักเกณฑ์เป็นยังไง เราก็นำรายชื่อเนี้ยมาคัดกันอีกทีหนึ่งในที่ประชุม ได้รายชื่อมาแล้วก็นัด ท้องถิ่น พาให้ให้ให้พาเราลงพื้นที่ นะครับ บ้านเพื่อนคนพิการวันละสิบคนห้าคนก็แล้วแต่ เสร็จแล้วไอตอนที่ลงลงพื้นที่เนี่ยเราก็พูดคุยสร้างความเป็นเพื่อนกับเพื่อนคนพิการก่อน พอเราลงพื้นที่เสร็จ เราก็กลับมาประชุมทีม ว่าคนสมมุติวันนั้นเราลงได้สิบคน คนนี้เราจะทำอะไร ทำจัดบริการอะไรให้เขา นะครับ อย่างเช่นคนนี้จะมารวมทำกิจกรรมกลุ่ม คนนี้ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีอุปกรณ์ช่วย ไม่มีกายอุปกรณ์ เราก็จะจัดเป็นหมวดหมวดตามแผนไปของแต่ละคน แต่คนที่เราลงในปีนี้ มันก็ใช่ว่าจะจบแค่ปีเดียว เพราะบางคนอาจจะไม่สามารถพัฒนาได้ในปีเดียว นะครับ ก็จะต้องพัฒนาต่อไปในปีหน้า ผมเกิดมาจาก ไอ แอล เมื่อก่อนก็พวกพี่ พี่ๆเนี่ยแหละ เขาลงพื้นที่ผม จนวันหนึ่งมันชีวิต เปลี่ยนก็เพราะศูนย์นี้เข้าไป ก็เลยอยากลองออกมาดู มาร่วมกิจกรรม ซึ่งเนี่ยแหละมันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามีพลังที่เราอยากจะ ทำอยากให้เห็นเพื่อนเราเนี่ยออกมาแบบเรา ออกมีความเข้มแข็ง ออกมาอิสระแบบเรา
อาร์ตบอกกลับได้เนาะแต่ว่า เอ่อหมอตรวจแล้วล่ะรับยาแล้วทำแผลแล้ว ผลตรวจเลือดรับแล้ว แต่คราวนี้ก็รอพ่อหมายถึงว่าพ่อพ่อที่มากับอาร์ตด้วยตอนนี้ไม่รู้ แกไป หาอะไรกินอยู่มั้ง เออแล้วตอนนี้พี่อาร์ตมันอยู่ไหน เออมึงถามอาร์ตที่มีเบอร์โทรพ่อไหมรู้เบอร์โทรพ่อไหม แล้วหมอว่าไงบ้างอาร์ต เฮ้ยสุดยอดอะคำนี้ แล้วเลือดอะเลือดปกติไหมเลือดจางไหม เฮ้ย ดีว่ะ ทำไมวันนี้หมอตรวจเร็วยังอะ อ๋อ แต่ว่าหมอเขาก็มาดูใช่ไหม อ๋อ ป้ามงกุฎนี้ออกจากบ้านตีสี่ ตีห้า กลับบ้านห้าโมงเย็นไปทั้งวันเลย ถ้าถามว่าการจะ พาเพื่อนคนพิการคนหนึ่งออกมาจากบ้านได้ในครั้งแรกหลังจาก หลังจากที่เขามีความพิการนะผมว่ามันมีความยากเนาะยากแรกก็คือเรื่องใจของเขาก่อนเราจะทำไงให้ใจเขามีความอยากที่อยากจะออกมาจากบ้านให้ได้ก่อนยากที่สองก็คือเราจะต้องพูดยังไงเพื่อให้พ่อแม่เขาเนี่ยเห็นคล้อยและเห็นพ้องกับการที่อนุญาตให้เขาออกมานอกบ้านได้ผมว่าสองอย่างนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตอิสระของคนพิการเลยนะ ส่วนที่ยากของงานนี้เหรอ น่าจะเป็นช่วงตอนที่เคลื่อนย้ายเนาะ เคลื่อนย้ายอาร์ตออกจากบ้าน จะกลับบ้าน สอง process นี้แหละ เพราะว่ามัน มันต้องใช้กำลังคนในการช่วย เอ่อ การย้ายตัวอาร์ตพอสมควรเนาะ เพราะว่า เอ่อ อาร์ตก็มีแผลกดทับที่มันค่อนข้างที่จะบอบช้ำเยอะอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าวันไหนคนน้อยคนไม่พอการย้ายตัวอาร์ตมาขึ้นรถหรือออกมาโรงพยาบาลหรือออกไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัด ยากงานคนพิการใครว่าง่ายไม่ง่าย อย่างแรกคือเราต้องสู้กับใจตัวเองก่อนด้วยนะ นะฝ่ายจะมีพลังลุกขึ้นมาทำได้ ไหนจะต้องมาสู้ต่อทัศนคติของครอบครัวอีก ไหนเราต้องมาต่อสู้กับทัศนคติของเพื่อนร่วมงานอีก ไหนเราจะต้องมาต่อสู้กับทัศนคติของหน่วยงานที่เราต้องไปทำงานอีก ไหนเราต้องต่อสู้กับความเชื่อมายาคติของสังคมอีก ก็พูดง่ายว่ามันก็ต้องชนกันทุกด้านอะ แต่ว่ามันยากแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีทางซะทีเดียว คือ คือมีคนคนหนึ่งพูดเอาไว้ ผมจำไม่ได้ว่าใครพูด แต่ผมเชื่อว่ามันมีหนทางอยู่ก็คือว่าเรายังไม่จนหนทางหรอก ถ้าเรายังสู้อยู่ ก็คิดว่าก็ทำมันต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักวันมันก็เกิดผลเกิดดอกของมันเอง ก็คิดว่าทุกวันนี้ที่ทำอยู่ก็ไม่ได้เสียหาย และไม่ได้สูญเปล่า ถ้าถามโดยส่วนตัววางแผนชีวิตกับงานของตัวเองอย่างไงใช่ไหม ก็คิดว่ามีเกณฑ์เอาไว้ครับ หมายถึงว่าอายุ สี่สิบห้า เราอาจจะวางมือจากงานด้านนี้อย่างจริงจัง แล้วก็ไปหาอะไรทำตามความฝันที่เราอยากจะเป็น แต่ตอนนี้ยังมีกำลังก็ยังทำอยู่ เพราะว่าฝ่ายจะมีชีวิตเรียบง่ายแบบนั้นได้ มันก็ต้องอาศัยต้นทุนเนาะ ชีวิตเรามันจะดีขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่เปลี่ยน ทัศนคติคนไม่เปลี่ยน ถ้าจะให้พูดว่าแนวคิดคนพิการแบบสั้นๆ การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการคืออะไรก็คือ การที่คุณไม่ต้องไปยุ่งว่าเขาจะเลือกหรือเขาจะคิดหรือเขาจะตัดสินใจที่จะมีชีวิตในรูปแบบไหนนั่นแหละ แค่นั้นเอง อย่าไปยุ่งกับชีวิตเขา ก็แค่เคารพในการตัดสินใจของเขา